สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PXP Channel นะครับ ใน EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมของนักกีฬานะครับ ก่อนที่เขาจะทำการฝึกความแข็งแรงและสมรรถภาพ แล้วก็การฝึกซ้อมความสามารถทางด้านกีฬา และในวันแข่งขันเนี่ยควรจะมีการเตรียมความพร้อมแบบใดบ้างนะครับ ถึงจะเหมาะสมและทำให้เกิด performance สูงสุดกับนักกีฬานะครับ โดยอันที่จริงแล้วเนี่ยการเตรียมความพร้อมที่เราจะเห็นกันบ่อยๆในนักกีฬาเนี่ยอาจจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆสัก 5-10 นาที แล้วค่อยมาทำการยืดเหยียดแบบ static stretching นะครับ คือการยืดแบบเกร็งค้างไว้นะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย การยืดแบบนี้เราอาจจะเรียกกันว่าการทำ traditional warm up นะครับ ซึ่งอาจจะมีการวิ่งจ็อกกิ้ง 5-10 นาที แล้วค่อยมายืดเหยียดแบบ static stretching ประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ หรือบางทีที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะเป็นการยืดเหยียดแบบ static stretching ก่อน แล้วค่อยมาวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ ซึ่งการทำ traditional warm up แบบนี้ถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ เป้าหมายของการ warm up เนี่ยคือการเตรียมความพร้อมให้แก่นักกีฬาที่พร้อมจะทำการฝึกซ้อมและทำการแข่งขันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าทำไมการทำ warm up แบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับนักกีฬานะครับ รวมถึงการเตรียมความพร้อมร่างกายแบบไหนล่ะ ที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ยมี performance ที่ออกมาสูงสุดในการซ้อมและการแข่งขันนะครับ โดยการทำ traditional warm up เนี่ย ถามว่า อาจจะ สามารถทำได้นะครับ แต่อาจจะให้ผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ แล้วทำไมการทำ traditional warm up ถึงให้ผลเสียมากกว่าผลดีล่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ static stretching เนี่ยมันมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ถ้าเราไปทำก่อนที่นักกีฬาจะทำการฝึกซ้อม หรือก่อนการแข่งขันนะครับ ข้อเสียข้อแรกคือ 1. ทำให้นักกีฬาเนี่ยมีแรงระเบิดที่น้อยลงนะครับ 2. การตอบสนองของกล้ามเนื้อช้าลง 3. กล้ามเนื้อจะผลิตแรงได้น้อยลงนะครับ 4. การวิ่งของนักกีฬาเนี่ยจะสร้างความเร็วได้ช้าลงนะครับ 5. Static stretching ที่มากกว่า 1 นาทีเนี่ยจะทำให้ performance ของนักกีฬาและการกระตุ้นระบบประสาทของนักกีฬาเนี่ยลดลงนะครับ 6. Static stretching ที่มีเวลาต่ำกว่า 30 วินาทีเนี่ยไม่ได้ทำให้ performance ของนักกีฬาดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้แย่ลง จากที่กล่าวมาเนี่ยจะเห็นแล้วว่าถ้าเรานำการยืดเหยียดร่างกายแบบ static stretching ไปไว้ก่อนการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันเนี่ย ไม่ได้ทำให้ performance ของนักกีฬาหรือร่างกายของนักกีฬาเนี่ยพร้อมที่จะทำการฝึกซ้อมและแข่งขันเลยนะครับ แต่ static stretching เนี่ยสามารถทำได้นะครับหลังจากการฝึกซ้อมหรือหลังการแข่งขัน เพื่อลดกรดแลคติกที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับหลังการฝึกซ้อมและแข่งขัน รวมถึงอาจจะเอาไปไว้ในวันที่เป็น active rest นะครับหรือการพักโดยที่ยังมีการทำกิจกรรมอยู่ เพื่อทำให้นักกีฬาเนี่ยมีร่างกายที่พร้อมจะทำการแข่งขันในวันถัดไปมากขึ้น หรือสามารถมีประสิทธิภาพในการ recovery หรือว่าการพักได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนการวิ่งจ็อกกิ้งหรือการทำ light aerobic activity เนี่ยนักกีฬาสามารถทำได้นะครับก่อนการฝึกซ้อมและการแข่งขัน แต่การทำ light aerobic activities แบบนี้หรือที่ผมพูดไปว่าเป็นการจ็อกกิ้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมร่างกาย ของนักกีฬานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำการจ็อกกิ้งก็ได้ ก็สามารถใช้เป็นการปั่นจักรยานเบาๆก็ได้ หรือว่าเป็นการทำ rowing machine หรือว่า air bike แบบเบาๆ ก่อนจะทำการฝึกซ้อมก็ได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปคือการทำ light aerobic activities เนี่ยมันเป็นแค่part หนึ่งของการเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬานะครับ โดยการเตรียมความพร้อมที่เหมาะสมให้แก่นักกีฬาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ข้อที่ 1 คือการทำ pillar preparation นะครับคือการเตรียมความพร้อมในบริเวณร่างกายช่วงแกนกลางลำตัวนะครับ หัวไหล่และข้อสะโพก ซึ่งเป็นจุดที่จะทำการเคลื่อนไหวแล้วการถ่ายแรงของนักกีฬานะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะทำเนี่ยคือการทำ soft tissue นะครับ โดยวิธีที่เขาเรียกว่า self myofascial release นะครับ คือการนวดกล้ามเนื้อที่จะใช้ในวันนั้นๆนะครับของร่างกายในส่วนนั้นๆ 2. การทำ mobility นะครับคือการเหมือนกับเป็นการ warm up การเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆนะครับที่จะใช้ในวันนั้น 3. การทำ stability นะครับคือการกระตุ้นบริเวณกล้ามเนื้อและข้อต่อนะครับหรืออาจจะเรียก activation ก็ได้ การเตรียมความพร้อมอันต่อไปเนี่ยเราจะเรียกกันว่า movement preparation นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมที่มีการเคลื่อนไหวของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดยการทำ movement preparation เนี่ยจะค่อนข้างมีความเฉพาะเจาะจงหรือว่าเป็น specific นะครับในการฝึกนั้นๆ หรือว่าในกีฬานั้นๆนะครับ โดยการทำ movement preparation เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 1. General movement นะครับเป็น light aerobic activities นะครับอย่างที่ผมบอกไปในขั้นต้น แต่ว่า light aerobic activities ใน general movement เนี่ยจะเป็นแค่การ warm up ประมาณ 5-6 นาทีนะครับเพื่อเพิ่มอุณหภูมิของแกนกลางลำตัวให้มากขึ้นมา 1-2 องศานะครับ 2. Hip activation ก็คือการกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกนะครับ 3. Dynamic stretching นะครับ เป็นการยืดเหยียดเพื่อกระตุ้นระบบประสาทของกล้ามเนื้อนะครับ สามารถทำแบบเคลื่อนที่หรือว่าอยู่กับที่ก็ได้ 4. Movement integration เป็นการกระตุ้นกลไกในระบบประสาทนะครับ ซึ่งจะใช้แบบฝึกที่เหมาะสมกับเป้าหมายในวันนั้นๆนะครับ 5. Neuro activation นะครับ เป็นการกระตุ้นระบบประสาทนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก movement integration นะครับ โดยการทำ neuro activation เนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึก plyometric หรือว่าการฝึก movement skills นะครับ ก่อนที่จะทำการเคลื่อนที่ อาจจะใช้การฝึกแบบตัวเปล่า หรือว่าจะมี agility ladder หรือ hurdles เข้ามาใช้ในการฝึกก็ได้นะครับ ในการฝึก strength and conditioning เนี่ย การเตรียมความพร้อมของนักกีฬาทั้ง pillar preparation แล้วก็ movement preparation เนี่ยควรจะมีความต่างกันในแต่ละวันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยเป้าหมายที่นักกีฬาต้องการฝึกคือต้องการฝึกอะไร อย่างเช่น ถ้าวันนั้นนักกีฬามีฝึกแค่ part strength อย่างเดียวเนี่ย pillar preparation ก็อาจจะเน้นในกล้ามเนื้อ หรือว่าข้อต่อที่นักกีฬาต้องการจะใช้ในวันนั้นนะครับ หรือในวันนั้นเนี่ยนักกีฬามีการฝึกความเร็วแบบ acceleration นะครับ หรือว่าความเร็วต้นเนี่ย ก็ควรจะมีการทำ pillar preparation แล้วก็ movement preparation ที่จะใช้ในการฝึก acceleration ถามว่าทำไมต้องมีการปรับเปลี่ยนในทุกๆวันตามเป้าหมายการฝึกล่ะ เพราะว่านักกีฬาจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บในกล้ามเนื้อมัดนั้นๆที่จะใช้ในการ ฝึกนะครับ รวมถึงจะทำให้ performance ในการฝึกของนักกีฬาเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเตรียมความพร้อมร่างกายแบบเดิมๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ถามว่าถ้าคุณต้องการให้ performance ของนักกีฬาเนี่ยออกมาได้อย่างดีที่สุดสูงสุดและเหมาะสมที่สุดเนี่ยเราควรจะมีการทำให้นักกีฬาเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ performance ของนักกีฬาดีขึ้น และอย่างคือไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นในการฝึกซ้อมและการแข่งขันอีกด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่างานของ Strength and Conditioning Coach เนี่ยคือการทำให้ performance ของนักกีฬาเนี่ยออกมาได้อย่างดีที่สุดและสูงที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้ามันจะดีขึ้นแค่ 1%เราก็ควรจะทำนะครับในงานของเรา จบไปแล้วนะสำหรับ EP นี้ที่เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาก่อนการฝึกซ้อมและการแข่งขันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ใน EP นี้ไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ PXP Channel ทั้งใน Facebook YouTube Blockdit นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ